แกก็หันหน้ามามองคนที่อยู่ข้างๆแกฮะแต่กลายเป็นว่าวันนี้ครับสิ่งที่แกพบเห็นครับเป็นโครงกระดูกฮะกำลังนอนอยู่ข้างๆแกเลย สวัสดีวัยรุ่นทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านครับวันนี้อยู่กับผม F Pongpitak ฮะและวันนี้เราอยู่ในรายการประจำสัปดาห์ทุกวันพฤหัสที่เราเพิ่งโยกมาจากวันอังคารเลยซึ่งรายการนั้นนั่นก็คือหลอนไทยศาสตร์นั่นเองครับผม โอ้โห บอกเลยว่าทุกครั้งทุกคราวเนี่ยเรื่องสยองกับหลอนไทยศาสตร์เนี่ยคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยชอบมากนะส่วนใหญ่เนี่ยก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเฮ้ยเปิดฟังแล้วก็หลับไปเลยเพลินดีครับพี่บางทีเก็บไปฝันด้วยก็มีก็ดีฮะ <laughs> อ่ะถ้าชอบผมก็ขอบคุณแล้วผมก็จะตั้งใจทำงานต่อไปแล้วกันดูหัวข้อของเราดีกว่าครับสำหรับหลอนไทยศาสตร์ในวันนี้นะครับเป็นเรื่องเล่าประสบการณ์จากทางบ้านอีกแล้วฮะโดยคนคนนี้นะครับได้ส่งเรื่องเล่ามาบอกว่าเรื่องราวเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับตัวคุณตาเขาในสมัยที่คุณตาเขาเนี่ยยังอยู่ต่างจังหวัดซึ่งตัวคุณตาแกเนี่ยคือแกเป็นคนต่างจังหวัดแบบติดเขาเลยอะแล้วทีเนี้ยแกก็เคยเล่าว่ามีอยู่ครั้งนึงที่แกเคยหลงป่าแล้วก็เกิดเหตุการณ์เยอะแยะมากมายเกิดขึ้นจนกลายเป็นว่าแบบแกก็เอามาเล่าให้ฟังแล้วก็กลายเป็นสิ่งที่แบบว่าถูกเล่าต่อๆกันมาเยอะแยะมากมายแต่ทีเนี้ยทางคนที่เขาเล่ามาบอกว่าเฮ้ยพี่ตอนเกริ่นนะพี่อย่าเกริ่นเยอะเดี๋ยวมันจะไม่สนุกงั้นเอางี้คุณผู้ชมเขาขอมาขนาดนี้ผมเกริ่นแค่ว่าเขาหลงป่าแล้วไปเจออะไรเยอะแยะมากมายแค่นี้ละกันแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าไอประสบการณ์หลงป่ามันจะน่ากลัวแค่ไหนนะงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปกันดีกว่าครับแต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันคุณผู้ชมผมรบกวนอีกนิดหนึ่งฮะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยนะครับผมและอย่าลืมการกระทำเหล่านี้นะฮะมันเป็นกำลังใจให้ผมทำงานต่อไปด้วยยังไงรบกวนคุณผู้ชมช่วยเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับโอเคถ้าเกิดทำกันแล้วกดกันให้กันแล้วงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูเนื้อหาในวันนี้กันเลยจ้า สวัสดีครับก่อนอื่นเลยผมต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าเรื่องราวเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องราวของผมนะครับผมเลยขอไม่แนะนำชื่อตัวเองละกันแต่เรื่องราวเรื่องนี้ครับเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับคุณตาผมในสมัยที่แกเนี่ยยังแบบหนุ่มๆแบบไม่เชิงหนุ่มมากแต่ก็เป็นใช้คำว่าหนุ่มจนถึงเป็นวัยกลางคนประมาณ30กลางๆละกันซึ่งแกก็เล่าว่าในสมัยนั้นเนี่ยแกก็อยู่กับยายแล้วนะแล้วทีเนี้ยกิจวัตรประจำวันระหว่างแกกับยายนะตอนนั้นน่ะก็ไม่มีอะไรมากเลยก็แค่ตื่นเช้ามาหาข้าวกินแล้วก็ออกเดินป่าตามหาของมาค้าขายและมาทำกับข้าวกินนั่นเองแต่มันมีวันหนึ่งครับที่จู่ๆคุณยายแกก็เกิดอาการเจ็บหลังขึ้นมาตั้งแต่อายุยังไม่เยอะซึ่งอาการเจ็บหลังนั้นเนี่ยทำให้คุณยายแกเนี่ยไม่สามารถขึ้นเขาลงเขาได้แล้วสุดท้ายตาแกก็เลยต้องทำการลุยเดี่ยวตั้งแต่วันที่ยายแกเจ็บหลังเป็นต้นมาเลยซึ่งต้องบอกเลยว่าจากตอนแรกที่ได้ของเยอะมากๆเนี่ยก็เหลือเพียงแค่ครึ่งเดียวเพราะว่าคนขนหรือว่าคนช่วยขนเนี่ยก็คือไปไม่ได้แล้วแกไปได้แค่คนเดียวเท่านั้นแหละแต่ทีเนี้ยด้วยความที่ว่าตาแกเนี่ยเข้าป่าออกป่าเป็นเรื่องปกติประจำวันขึ้นเขาลงเขาทุกวันเงี้ยบอกเลยว่า skill การ survival ของแกนั้นค่อนข้างที่จะช่ำมากๆเลยก็ว่าได้ แต่การใช้ skill ของแกนั้นก็ใช่ว่าแกจะไม่เคยหลงป่านะและแกเนี่ยก็หลงป่าบ่อยด้วยแต่แกก็ยังสามารถเอาชีวิตรอดและออกมาจากตรงจุดนั้นได้ไงนึกภาพบอกว่าถ้าเกิดคนเราทั่วไปหลงป่าเนี่ยเอาคนใน gen ผมก็ได้โอ้โหเปอร์เซ็นต์รอดก็ยากแล้วนะครับแต่แกเนี่ยคือสามารถอยู่ได้และแกก็แบบทำตัวให้เป็นประโยชน์ได้ว่าเฮ้ยถ้าแบบมืดแล้วต้องทำยังไงทำไงให้รอดกับสัตว์ในตอนกลางคืนคือแกสามารถแบบรู้วิธีเบื้องต้นได้หมดเลยนั่นเองซึ่งต้องบอกเลยว่าทุกครั้งที่แกเล่าอะไรมาให้ผมฟังเนี่ยแกก็จะเล่าเรื่องตอนที่แกหลงป่าให้ฟังกันแหละแต่ทีเนี้ยมันมีอยู่ครั้งนึงที่แกเล่าให้ผมฟังแล้วผมเนี่ยตะลึงมากนั่นก็คือในวันหนึ่งที่แกเนี่ยได้ออกไปหาของป่าอยู่ต้องบอกเลยว่าวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่ดีมากๆแกเนี่ยหาของได้เยอะมากและแกคิดว่าวันนี้เนี่ยน่าจะแบ่งได้แบบได้เยอะก็คือแบ่งขายได้ส่วนหนึ่งแล้วก็แบ่งกินได้ส่วนหนึ่งแบบอยู่ได้นานพอสมควรเลยแต่ทีเนี้ยในขณะที่แกกำลังเก็บของป่าในวันนั้นอยู่นั้นน่ะพอแกเก็บเสร็จแล้วแกกลับจำทางออกไม่ได้ครับซึ่งแกบอกว่าปกติแกคุ้นชินกับป่านี้นะต่อให้แกจะมีหลงบ้างยังไงอย่างน้อยแกก็ต้องมีคุ้นในหลายๆจุดที่แกเดินผ่านมาบ้างแหละแต่รอบนี้เนี่ยหลังจากที่แกรู้ตัวว่าแกหลงป่าแล้วนะมันกลายเป็นว่าต่อให้แกเดินไปตรงไหนเนี่ยแกก็ไม่คุ้นป่าเลยครับแกรู้สึกว่าเหมือนแกเนี่ยได้หลงไปอยู่ที่ป่าหนึ่งเลยก็ว่าได้ซึ่งแกเนี่ยก็พยายามจะหาทางออกจากตรงนั้นน่ะแต่แกก็ออกไม่ได้ครับแล้วเวลาเนี่ยก็ล่วงเลยผ่านไปจนพลบค่ำสุดท้ายครับพระอาทิตย์ตกดินไปแล้วคุณตาเนี่ยแกก็เลยตัดสินใจว่างั้นก่อกองไฟเพื่อที่จะค้างคืนแล้วค่อยหาทางออกในวันถัดไปดีกว่าครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเผื่อใครไม่รู้เป็น skill เบื้องต้นนะถ้าใครหลงป่าเนี่ยอย่างแรกเลยก็คือถ้ามันพลบค่ำแล้วหรือพระอาทิตย์ตกดินแล้วเราจะต้องมีกองไฟไว้นะครับเพราะ1เราจะได้กันยุงและ2เราจะได้กันสัตว์ป่าที่เข้ามาทำร้ายเรานั่นเองฮะซึ่งหลังจากที่แกเนี่ยได้ก่อกองไฟจนเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วตอนนั้นแกก็นั่งเอาหลังพิงต้นไม้ต้นหนึ่งต้นใหญ่อยู่ครับและแกก็ทานน้ำที่เหลืออันน้อยนิดในกระบอกไม้ไผ่อันล่อแร่เพื่อประทังชีวิตไปและแกก็คิดว่าเฮ้ยอ่ะเดี๋ยวรีบนอนดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวตื่นเช้ามารีบหาทางออกแล้วกันเพราะถ้าเกิดให้กินน้ำอยู่แค่นี้โดยไม่มีอาหารเลยเดี๋ยวแกจะอดตายซะเปล่าก็เลยเลือกที่จะ save พลังงานและนอนครับซึ่งในขณะที่แกกำลังฟุบหลับไปอยู่นั้นเนี่ยจู่ๆแกก็ได้ยินเสียงเท้าคนเดินครับเป็นเสียงเท้ากระทบกับใบไม้ใบหญ้าในป่ามาจากทางข้างหลังแกในใจลึกๆแกเนี่ยภาวนาเลยว่าขอให้อย่าเป็นสัตว์ดุร้ายเลยไม่งั้นแกไม่รอดแน่ๆเพราะแกไม่มีอาวุธอะไรเลยมีแต่แค่ย่ามใส่ของป่าแล้วก็มีแค่แบบเคียวตัดไม้เล็กๆแค่นั้นเองทีนี้เนี่ยพอแกภาวนาภาวนาเสร็จปุ๊บเสียงเท้าก็เดินเข้ามาใกล้ๆใกล้ๆใกล้ๆแกตัดสินใจกัดฟันหันไปมองก็พบว่ามีชายคนหนึ่งครับแต่งตัวธรรมดาธรรมดาเดินเข้ามาหาแกเฉยเลยฮะซึ่งแกที่เห็นแบบนั้นเนี่ยก็ตกใจนะแล้วก็ถามไปว่าพี่เป็นใครเหรอจ๊ะหลงป่าเหมือนกันเหรอคือต้องบอกงี้นะว่าแกเป็นคนไม่กลัวผีเพราะแกไม่เชื่อเรื่องผีแต่แกเชื่อเรื่องป่าเขาเชื่อเรื่องเจ้าป่าเจ้าเขาอะไรแบบนี้แกก็เลยคิดว่าเฮ้ยน่าจะเป็นคนหลงป่าเหมือนกันแหละก็เลยถามไป แต่ทีเนี้ยชายคนนั้นเนี่ยกลับยิ้มและไม่ตอบอะไรกลับมาเลย ซึ่งในใจลึกๆของตาแกเนี่ยก็แอบสงสัยนะว่าแล้วทำไมไม่ตอบวะยิ้มทำไม แล้วถ้าเกิดเป็นคนหลงป่าจริงๆอะทำไมเขาแต่งตัวแบบชิลมากเลยอะดูไม่เหมือนคนแบบเดินป่าเลยอะแต่ทีเนี้ยยังไม่ทันสิ้นความสงสัยเลยครับจู่ๆชายคนนั้นฮะก็ยื่นมือมาแล้วก็บอกว่าขอสูบยาสูบสักม้วนได้ไหมซึ่งณตอนนั้นตาผมก็แบบเอ้ยได้กินยาสูบด้วย แบ่งให้แล้วกันก็เลยแบ่งให้ชายคนนี้ไปเพราะณตอนนั้นคืออย่างที่บอกตาแกเป็นคนไม่เชื่อเรื่องผีและสิ่งที่แกเห็นอยู่ตรงหน้ายังไงก็เป็นคนแน่นอนมันคงไม่มีผีที่ไหนมาขอยาสูบดูดหรอกนึกภาพออกว่าทีนี้พอแกให้ยาสูบไปเสร็จปุ๊บชายคนนี้ก็สูบ แล้วก็ดึงสุดปลอกหลังจากนั้นแกก็ยิ้มออกมาแล้วก็ขอบคุณกันเป็นการยกใหญ่เลยซึ่งแน่นอนว่าด้วยความสงสัยของคุณตาพอแกสูบไปเสร็จปุ๊บคุณตาแกก็ยิงคำถามต่อทันทีเลยว่าเอ้าแล้วเป็นไงมาไงเนี่ยทำไมถึงแบบมาอยู่ตรงนี้ได้ชายคนนั้นครับหลังจากสูบยาสูบไปก็เลยได้เล่าว่าแกเนี่ยเป็นคนแถวนี้แหละคือตอนแรกแกก็จะเข้าบ้านแล้วแต่แกเนี่ยเห็นกองไฟอยู่ไกลๆก็คิดว่าเฮ้ยน่าจะมีคนหลงป่าก็เลยเดินเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็พบกับตัวคุณลุงเขาแต่พอมาพบเนี่ยก็พบว่าณตอนนั้นน่ะพระอาทิตย์มันตกดินแล้วถ้าแกเดินกลับไปเนี่ยแกก็แบบน่าจะอันตรายนะก็เลยว่าจะมาขอนั่งพักแล้วก็มาขอนั่งคุยด้วยนั่นเองซึ่งด้วยความซื่อนะของคนต่างจังหวัดเนี่ยแกได้ยินแบบนั้นอ่ะคุณตาแกก็เข้าใจแล้วก็บอกว่าอ่ะงั้นไม่เป็นไรงั้นก็มาอยู่ด้วยกันละกันแต่ทีนี้ต้องขอบอกก่อนว่าขอโทษด้วยอย่างหนึ่งเลยคือคุณตาแกเนี่ยได้ดื่มน้ำไปหมดกระบอกแล้วคือแกไม่ได้มีน้ำแบ่งให้นะเพราะว่าแกก็ต้องกินเพื่อประทังชีวิตรอดนั่นเองซึ่งพอตาคนนั้นแกเนี่ยได้ยินแบบนั้นปุ๊บแกก็เลยเสนอตัวไปว่าเนี่ยผมมีแบบแหล่งน้ำใกล้ๆนี้เอากระบอกน้ำมาให้ผมเดี๋ยวผมไปเติมน้ำให้และเดี๋ยวผมเอากลับมาให้นะซึ่งคุณตาผมเนี่ยก็บอกไปว่าเฮ้ยจะบ้าเหรอตอนนี้พระอาทิตย์มันตกดินแล้วเดินเข้าไปในป่ามืดๆมันอันตรายแสงไฟก็ไม่มีแล้วจะเดินไปถูกเหรอแต่ชายคนนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรโอเคผมเนี่ยชินกับแถวนี้มั่นใจผมได้เอาไหมผมเถอะซึ่งคุณตาเขาก็แบบเอามึงอึ้งแล้วก็ยื่นกระบอกน้ำไปให้แล้วหลังจากนั้นชายคนนี้ครับก็เดินเดินเดินเข้าไปในป่าแล้วก็มืดมืดมืดขึ้นไปเรื่อยจนสุดท้ายก็ไม่เห็นเงาชายคนนั้นอีกเลยคุณตาครับที่นั่งพักอยู่ก็รู้สึกเริ่มเหนื่อยล้าแล้วฮะจากวันนี้สุดท้ายแกก็เผลอหลับไปโดยที่แกไม่รู้ตัวครับแล้วจู่ๆชายคนนั้นก็กลับมาพร้อมกับสะกิดแกแกก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจแล้วก็หันไปเห็นว่าเอ้ยชายคนที่ว่าดังกล่าวเนี่ยกลับมาจริงๆและแกก็รู้เลยว่าเอ้ยโอเคคงไม่ใช่ฝันแล้วล่ะคงได้เจอกับชายคนนี้จริงๆหลังจากนั้นชายคนนั้นเนี่ยก็ยื่นกระบอกน้ำที่มีน้ำเต็มกระบอกมาให้และเท่านั้นยังไม่พอแกยังยื่นมะม่วงสุกมาให้อีก2ลูกด้วยครับคุณตาเนี่ยงงเลยครับว่าเฮ้ยกลางคืนแบบนี้เอาน้ำมาได้ไม่เท่าไหร่เอามะม่วงสุกมาถึง2ลูกเอามาจากไหนวะเนี่ยตาแกก็สงสัยแกก็ถามวนไปวนมาอยู่งั้นสุดท้ายครับชายคนนั้นก็ไม่ได้บอกอะไรแล้วก็บอกแค่ว่าไม่ต้องถามมากหรอกกินกินไปเถอะอย่างน้อยมันก็ช่วยประทังชีวิตได้และยังไงอ่ะคุณก็ต้องติดป่าอย่างเงี้ยอยู่อีก 2-3 วันนะตาแกก็แบบเฮ้ย 2-3 วันแล้วรู้ได้ไงอ่ะว่าจะต้องติดถึง 2-3 วันแล้วถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นจริงๆก็ไม่โอเคนะ ชายคนนั้นก็ถามว่าเอาแล้วทำไมถึงติดไม่ได้ล่ะเนี่ยก็เดี๋ยวเขาเป็นคนไปหาน้ำหาอาหารมาให้คุณตาตอนนั้นแกก็บอกว่าก็แกเป็นห่วงเมียเมียแกอยู่บ้านคนเดียวหรือเมียแกเป็นอะไรขึ้นมาแกก็แบบทำอะไรไม่ถูกซึ่งชายคนนั้นหลังจากที่ได้ยินเนี่ยเขาก็แบบอ๋อเข้าใจได้หลังจากนั้นเนี่ยตัวคุณตากับชายคนนี้ก็คุยแลกเปลี่ยนอะไรกันไปเรื่อยสักพักหนึ่งก็เริ่มรู้สึกง่วงนอนครับตาก็เผลอหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้รู้ตัวอีกทีตื่นมาก็รุ่งเช้าเสียแล้วแต่พอตื่นมารุ่งเช้าในสิ่งที่แปลกก็คือชายคนนั้นครับไม่อยู่กับคุณตาแล้วซึ่งในตอนแรกคุณตาเนี่ยเขาก็คิดว่าเฮ้ยชายคนนี้น่าจะแบบ เดินออกจากป่าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะหยิบกระบอกน้ำนั้นเก็บของแล้วก็พยายามจะเดินออกจากป่าต่อทันทีแต่ต้องบอกเลยว่าหลังจากที่แกพยายามอยู่สักพักใหญ่ๆครับแกก็ออกจากป่านี้ไม่ได้อยู่ดีครับต่อให้แกจะเห็นคนจากหมู่บ้านมาตามหาแกอยู่ล่ำไรล่ำไรมีเสียงคนตะโกนตามหาอยู่เรื่อยๆต่อให้แกจะตะโกนตอบกลับไปเท่าไหร่แกก็เดินไปไม่ถึงฮะแถมตะโกนไปเสียงก็ไม่ถึงด้วยและหลังจากนั้นเนี่ยแกก็รู้สึกว่าเฮ้ยแกพยายามมาทั้งวันแล้วก็ไม่มีใครเห็นแกแกจะออกจากตรงนี้ก็ออกไม่ได้สุดท้ายแกก็เลยกลับมานั่งที่เดิมครับแล้วก่อกองไฟเหมือนเดิมเลยซึ่งณตอนนั้นเนี่ยจู่ๆก็ไม่รู้อีท่าไหนชายคนเมื่อวานครับมาปรากฏกายให้แกเห็นอีกแล้วครับแล้วครั้งนี้ไม่ได้มาธรรมดานะแกพกกล้วยมาหวีหนึ่งแล้วก็น้ำอีกหนึ่งกระบอกเอามาให้คุณตาด้วยคุณตาด้วยความซื่อครับก็ไม่ได้คิดอะไรมากมายแล้วก็แบบโอ้โหขอบคุณแบบยกใหญ่เลยเพราะอย่างน้อยแกก็แบบวันนี้แกไม่อดตายแล้วก็ไม่อดหิวแน่นอนสุดท้ายพอแกกินกล้วยไปเรื่อยๆกินกล้วยไปเรื่อยๆจนแบบหมดหวีเลยนะและแกก็กระดกน้ำไปอึกใหญ่ๆโอ้หนังท้องตึงหนังตาหย่อนครับแกคุยกับชายคนนี้ได้สักพักหนึ่งฮะสุดท้ายแกก็เผลอหลับไปตอนไหนแบบไม่รู้ตัวเลยกลายเป็นว่าพอแกเนี่ยสะดุ้งตื่นมาอีกทีครับก็รู้แล้วว่าตอนนั้นเนี่ยกลายเป็นตอนกลางคืนแล้วจากแทนที่แกเนี่ยน่าจะอยู่แค่ช่วงประมาณตอนเย็นแต่ตอนนี้คือมันดึกแล้วแกก็ต้องข่มตานอนต่อให้ถึงเช้าวันพรุ่งนี้และแกเนี่ยจะได้ออกจากตรงนี้สักทีแต่ในขณะที่แกกำลังจะนอนต่อนั้นแกก็หันหน้ามามองคนที่อยู่ข้างๆแกฮะแต่กลายเป็นว่าวันนี้ครับสิ่งที่แกพบเห็นครับเป็นโครงกระดูกฮะกำลังนอนอยู่ข้างๆแกเลยคือแกเห็นแบบนั้นแกก็ตกใจสะดุ้งโหยงขึ้นมาเลยฮะสุดท้ายแล้วพอแกขยี้ตาดูดีๆแกก็แบบเอ้า ไม่ใช่โครงกระดูกนี่เป็นคนเมื่อวานไม่ใช่เหรอชายคนนั้นเนี่ยเขาก็ถามว่าเอ้าแล้วเป็นอะไรสะดุ้งออกไปขนาดนั้นตกใจอะไรกลัวอะไรกันล่ะคุณตาเนี่ยด้วยความซื่อแกก็บอกไว้ว่าก็ตอนแรกที่ตื่นขึ้นมาแกเห็นคนที่นอนอยู่อ่ะไม่ใช่ผู้ชายคนนี้แต่แกเห็นนะเป็นโครงกระดูกนอนอยู่แกก็เลยตกใจคิดว่าเป็นผีชายคนนั้นที่ก็หัวเราะเลยฮะแล้วก็บอกว่าโอ๊ยไม่ต้องกลัวหรอกถ้ามันเป็นผีจริงๆอ่ะเขาก็ไม่ได้มาร้ายถ้าเขามาให้เห็นอย่างเงี้ยแสดงว่าเขามาขอส่วนบุญเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะมามานอนต่อดีกว่าคุณตาที่แบบนั้นเนี่ยแกก็แบบ คงจะเป็นแบบนั้นจริงๆนะมั้งแกก็เลยตัดสินใจไปนอนต่อครับจนเวลาเนี่ยก็ผ่านไปถึงรุ่งเช้าวันต่อมาเหมือนเดิมเลยครับเหมือนเมื่อวานเลยคือพอแกตื่นมาในตอนเช้าปุ๊บชายคนนั้นกลับไม่อยู่เสียแล้วเหลือไว้แต่เพียงกล้วยอีกครึ่งหวีที่แกเอามาเมื่อวานแล้วก็น้ำอีกหนึ่งกระบอกฮะซึ่งตาแกก็ยังงงๆนะว่าแบบสรุปแล้วชายคนนั้นเป็นใครกันแน่แต่แกก็เลือกอะไรไม่ได้แล้วครับเพราะวันนี้ยังไงแกก็ต้องออกไปให้ได้เพราะถ้าเกิดแกไม่ออกไปวันนี้คือ น่าจะไม่รอดแล้วฮะแกก็เลยกั้นใจฮะกัดฟันแล้วก็พยายามจะออกไปให้ได้ท่องคาถาในใจไหว้เจ้าที่เจ้าทางขอให้ลูกช้างนั้นออกมาจากตรงนี้ได้เถอะสุดท้ายครับกลายเป็นว่าแกเดินมาเรื่อยๆแล้วแกเจอคนในหมู่บ้านเนี่ยกำลังเดินตามหาแกอยู่แล้วครั้งนี้ก็ไม่เหมือนกับเมื่อวานด้วยเพราะพอแกตะโกนไปขอความช่วยเหลือไปคนในหมู่บ้านแกเห็นแกหมดเลยครับซึ่งจากจุดที่แกออกมาจนมาถึงจุดที่คนในหมู่บ้านอยู่เนี่ยคือมันไม่ไกลเลยนะมันใกล้มากๆจุดที่แกจุดคบเพลิงเนี่ยห่างจากตัวคนที่มาตามหาจากในหมู่บ้านเนี่ยไม่ถึง 200-300 เมตรเลยแต่ทำไมเมื่อวานถึงกลับหาไม่เจอนี่ก็เป็นหนึ่งสิ่งที่สร้างความสงสัยกับคนที่ออกมาตามหาแกเช่นกันและพอแกกลับไปบ้านเนี่ยเมียแกก็ดีใจใหญ่เลยนะว่าแกแบบไม่ได้ตายไม่ได้หลงป่าเนาะและสุดท้ายครับคุณตาเนี่ยแกก็เลยได้เล่าให้ทุกคนฟังว่าเหตุการณ์ที่แกเจอมาใน 2-3 วันนี้มันมีอะไรบ้างปรากฏว่าทุกคนเนี่ยก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าไอ้คนที่ออกมาให้คุณตาเห็นนั้นเนี่ยยังไงก็ต้องเป็นเจ้าป่าเจ้าเขาอย่างแน่นอนซึ่งพอคุณตาได้ยินแบบนั้นปุ๊บหลังจากเนี้ยแกก็เลยบอกเลยว่าถ้าอย่างนั้นทุกครั้งที่ขึ้นป่าเขาเนี่ยจะไม่พลาดอีกแล้วแล้วก็จะแบบทำบุญทุกวันอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ทุกวันเลยด้วยเพราะแกกลัวที่จะหลงป่าแล้วครับหลังจากนั้นเป็นต้นมาแกก็ไม่เคยหลงป่าอีกเลยและแกก็ไม่เคยพบเจอชายคนนั้นอีกต่อไปเลยครับและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องของคนหลงป่านั่นเองฮะซึ่งต้องบอกเลยว่าเรื่องราวเรื่องนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้น่ากลัวเหมือนกับเรื่องราวการเจอผีการเจอเงาดำอะไรแต่ส่วนตัวผมแค่รู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันก็ว้าวเหมือนกันนะคือถ้าเกิดคนมันหลงป่าจริงๆอะเปอร์เซ็นต์รอดมันก็น้อยอยู่แล้วอะแล้วเนี่ยหลงป่าเข้าไปอะ3 วันอะแต่รอดกลับมาได้อะและที่สำคัญคือคนที่หลงอะเขายังเล่าอีกว่าเขาเจอแบบคนที่ช่วยเหลือแกจริงๆอะทั้งเอากล้วยมาให้เอาน้ำมาให้คือมันแปลกมากเว้ยจะบอกว่าเป็นคนธรรมดาผมว่ามันก็ไม่น่าใช่อะถ้าเจอวันแรกอย่างเดียวเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้แต่มาเจอ2 วันติดเลยผมว่าเรื่องนี้มันจะต้องมีอะไรที่เราเนี่ยไม่สามารถคาดการณ์ได้อยู่ในเรื่องนี้แน่นอนเอาเป็นว่าแต่ละคนคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้คิดว่าเรื่องราวเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่าและคิดว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมหลงป่าคุณผู้ชมจะโชคดีแบบนี้หรือไม่แต่ละคนคิดเห็นยังไงครับลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้บอกผมมาหน่อยแล้วกันฮะเอาเป็นว่าวันนี้เกิดคำพูดจาในไม่สุภาพหรือข้อมูลตัวไหนผิดพลาดประการใดผม F Pongpitak ต้องกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยถ้าเกิดท่านรักกันชอบกันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเรานะครับแล้วเจอกันสัปดาห์หน้าวันนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ใครมีประสบการณ์อะไรน่ากลัวน่ากลัวสามารถส่งมาได้นะครับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย